เครื่องหลุดเลยรถ มันเป็นมาเตือนเนาะ นักข่าวครับ ปกติแกนอนไหนนะครับ
นอนใน
เมียให้ภูมิใจเราอ่ะ
แม่ก็แปลกเหมือนกันเป็นอย่างว่าวันนี้ใจแข็ง
ปกตินี่จะให้เนาะ
เออ
ครับ
พ่อมันให้ตลอดเลยนะ
แม่ก่อน
วันนี้อย่าน้ำตาบะตุกเลย
ป่อแกนี่คือ
ลูกของแม่ พ่อแกคือ
แกให้ตลอด รับสภาพมาได้เนาะ
แม่นนะ ลูกประจายคนเดียวนะ แปลง โอ้ฮือจะฮือลูกต่อไอ้กะปอจะยั่งละอีน่ะ
อยู่กันกี่คนครับแม่ ครอบครัวนะ
สี่
คือมีแม่มีหลาน
มี หลานสอง
อ๋อหลานสองแล้วก็
ป่อของไอ้ตู้มันก็มีเมียเนาะแล้วพ่อเลิกกับแม่ไอ้ตู้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เลิกมาเหมือนตั้งแต่ไอ้ตู้น้อยๆแล้ว
แล้วก็ก่อนตอนเกิดเหตุนี่แกออกไปไหนครับ
ก็ไปพอมวยที่อำเภอนี่นะ
อ๋อมีงานมวย ก็เลยไปออกไปกับแฟนเหรอครับ
มีงานมวย ออกไปกับแฟนละอ่อน มีละอ่อน เปลี่ยนรุ่นน้องเนาะ
ครับ
ไอ้ตู้นี่จะใหญ่กว่าโม
ก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันพอเอารถใหญ่ไปไอ้ตู้นี่ เป็นคนขับไม่ค่ะ
แล้วตอน เกิดอุบัติเหตุนี่เป็นขาไปหรือว่าขากลับ
พอมันออกจากงานแล้วก็มันกลับบ่มาบ้านเนี่ยออกไปทางปุ่นจะไปบ้านแฟนแก
อ๋อ
แล้วแฟนแกอยู่
เกิดเหตุประมาณ
มาแฟนแกอยู่ในเมืองเนาะ
อยู่ บ้านแฟนแกนี่ใกล้ๆในเมืองอ่ะบ้านฟาร์ม
แม่ได้รับแจ้งประมาณกี่โมง
โอ้ยแม่นี่บ่ฮู้เด้อเพียเขาห้องแม่นึกว่าหลานมาห้องกินข้าวเนี่ยปะโทเขาว่าตี 1ตี 2นี่นะ
แล้วได้ไปที่เกิดเหตุไหม
เขาไปกะ
แต่แม่ไม่ได้ไป
บ่ไปแม่บ่ไป
อืม
ป่อมันไป แต่กบตันหันละพอเขาออกมาโรงพยาบาลแล้ว
แก ก่อนหน้าที่แกออกไปแกได้ดื่มเหล้าดื่มอะไร
ถ้าจะดื่มน้อยๆนี่ก็นะแต่บ่อนี่นะเพราะมันบ่ใครกินอยู่แล้วว่ามันเจ็บหน้าอกเจ็บ
อ๋อ
หลัง
แล้ว มีเหตุทะเลาะกันก่อนนะครับ
บ่มี มันนี้ลำวงเห็นเนาะ
อ๋อ
ที่ปุ่นนะ โอ้ว่าจะไปทะเลาะกันที่งานปุ่นกับบ่ฮู้นะ
อืม
ละอ่อนว่าเขาทะเลาะกันนี่
อ๋อ
หมู่น้องๆที่ไปตัวนะบอกไอ้ตู้ล้อจิ้มล้อจิ้มนี่ก็ไอ้ตู้กับบ่ล้อเนี่ย ดีกับบ่ล้อเอาเขามาบ่เป็นตัวอ่ะ
เหมือนมี
ก็
อย่างแบบทำให้แก
บ่ฮับเขาไปตัวนะ
อืม
ถ้าฮับไปตัวเขาก็จะได้เจ็บย้อนเฮานะ
แกก็สานต่องานอู่รถของพ่อใช่ไหมครับก็เป็นเสาหลัก
แม่น
เสาหลักของบ้าน
แม่น
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ขาดเสาหลักไปแล้ว
ขาดอ่ะ เหลือกับน้องเป็นมีหญิงเนาะ
อายุเท่าไหร่ครับ
น้องนี่17กะ
อืม
หลังจากขึ้นม.5 ปีเนี้ย
ตอนแรกเขาก็ว่าฝากความหวังกับหลานคนนี้เนาะ
แม่นนะบ่มีละบ่มีที่เปิงละนะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็แม่ถึงว่ากลัวเขาเลิกละอ่ะแม่ใจบดีอ่ะเหลือกับความว่างเปล่านะ ช่วยกล้าพอหน้าหลานนะ บ่กล้าพอกลัวทำใจบ่ได้
อ๋อ
ปกติแม่เป็นคนขี้ให้ใจอ่อนนะ มันนี่บ่ให้บ่ฮู้เป็นหยัง
อืม ก็แฟนที่ไปด้วยนี่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเลย
เขาเข้าไปโรงพยาบาลจังหายพุ่นน่ะ
แต่สำหรับหลานนี่คือเสีย
กำ คาที่เลย
คาที่อ๋อ
เป็นหลานของแก้วแหวนเลยเนาะ
อ๋อ
หลานหัวแก้วหัวแหวน
แม่เก็บศพไว้กี่วัน
เอาเขาจะเสียวันที่14นี่แหละเพราะมันเกิดสงกรานต์เนาะ
อ๋อ
จะมีคู่กรณีนะครับ
บ่มี
เสียหลักเอง
เสียรักเอง
โอเค
อยากถ้าแกยังแบบตายนี่คืออยากจะพูดกับอย่างกับแกบ้างที่คาใจ
ครับ
หลายอย่างหลายอันนะเนาะ <laughs> หลายอย่างหลายอันนะบอกจะบอกว่าต่อไปลูกจะไปขับรถไว้เน้ออีกอะ ถ้าลูกเป็นอย่างไปแม่จะอยู่จะได้ เขาจะเรียกย่าว่าแม่นะ
อืม
เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยแล้ว
ครับ
เราทราบว่า เกิดอุบัติเหตุนี่คือตอนนั้นเราไปดูที่เกิดเหตุ
ผมไปหาลูกโรงพยาบาลครับ
คือเราไม่กล้าไป
ไม่อยากเห็นแล้ว
ถ้าย้อนเวลาได้นี่คือพ่ออยากจะพูดอะไร ลูกยังไงบ้าง
มันไม่น่า ผมทำดีแล้ว ผมทำทุกอย่างให้ลูกแล้วพี่ ทุกอย่างเป็นของเขาหมดแล้ว รถ 6-7 คันผมซื้อไว้ก็ของเขาหมดเลย ผมทำให้ปูทางให้ทุกอย่างแล้วพี่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเร็วเกินไปลูกกับผมไม่ได้คุยกันเลย มัน
เป็นลูกชายคนเดียว
คนเดียวครับ ผมทำดีที่สุดแล้วพี่ กรรมเขาคงหมดแล้วล่ะ สิ่งที่เขาได้ ผมว่าพ่อแม่ทุกคนให้ในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่ผมให้เยอะกว่าสิ่งที่เขาควรจะได้ด้วยซ้ำไป ผมเปย์ทุกอย่าง เพราะว่าเขากำพร้า อยากได้อะไรผมให้หมด ผมทำดีที่สุดแล้วครับ อยากจะบอกว่า ชาติหน้ามีจริงอะ กลับมาอยู่กับผมอะ ผมทำทุกอย่างให้ลูกคนเดียว เขาเป็นลูกชายคนเดียวของผม น้องเพิ่งจะมาอยู่ด้วยแค่ปีเดียวเอง สาวน้องมาอยู่ด้วย
ปกติน้องก็อยู่ที่ไหน
ตัวเล็กอยู่คอนบุรีฮะ ผมมาเข้าโรงเรียนที่ดำรง16 ปีผมไม่ได้ลูกสาวสองคนก็มันเที่ยวรับเที่ยวส่งเที่ยวหา
แต่ตั้งความหวังว่าจะได้อยู่กับเขาหน้า
เราบอกแล้ว สามพ่อลูกเราต้องทำให้ดี
พ่อเคยเตือนลูกชายไหมครับว่าการขับรถขับลา
โอ้ ผมสอนลูกขับรถมาตั้งแต่ป.6 อะ ลูกผมแทนได้ทุกอย่าง แต่เขาเสียอย่างเดียวเขาอารมณ์ร้อน โมโหแล้วไม่ฟังใครเลย อย่างไปขี่มอไซค์เนี่ย ลักไป 2-3 เที่ยวได้แชมป์ตลอดผมไม่เอาผมไม่ภูมิใจอ่ะ เขาก็มาอวด
เขาพยายามจะสร้างผลงานให้เขาให้เราเห็น
เขาอยากให้เรายอมรับตัวเขาเขาอยากให้เรารู้ว่าเขาก็ทำได้เหมือนกัน มันเร็วเกินไป ผมบอกว่าเปิดอู่อายุ24ลูก แต่ลูกเกิดมามีอู่เลย ลูกไม่ต้องสร้างเลยแค่ลูกต่อ
รถนี่คือเป็นรถที่เราซื้อให้เขาใช่ไหมที่เกิดเหตุ
ครับ ผมไม่อยากได้ตอนแรก เขาขอ หอมแก้มแล้วหอมแก้มอีกให้ผมซื้อให้
คิดผิดไปไหมถ้าพูดถึง
ผมไม่เสียใจเพราะเขาได้ของที่เขารักแล้ว ถ้าย้อนได้ผมก็อยากจะเผาคันนั้นทิ้ง